ตัวอย่างนี้ก็ซับซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าเรามี inertia หรือความเฉื่อยทั้งหมดอยู่ สอง ตัวด้วยกัน แล้วก็เชื่อมกันด้วยสปริง แล้วก็ติดแบริ่งติดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะที่จริงจริงๆแล้วตัวอย่างนี้มันจะคล้ายๆกับตัวอย่างเก่านั่นแหละครับ แต่เรามาดูกันว่ามันเวลาเราจะวาดออกมาเป็นวงจรเราจะวาดยังไงได้บ้าง เราต้องเข้าใจการทำงานของระบบเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเออมันมีก้อนก้อนนี้ที่มันหมุนแล้วก็มีแบริ่งใช่ไหมครับ รอบๆเนี่ยนะครับผมมันก็จะเกิดความฝืด ผมก็ให้ไอ้สัมประสิทธิ์ความฝืดเนี่ยก็คือก็คือ บี หนึ่ง นะครับหรือว่า damping constant เนี่ยแล้วก็สัมประสิทธิ์ความฝืด บี สอง ตรงนี้ก็เป็นของ bearing ตัวที่สอง นะครับแล้วก็มี สอง ท่อนที่สามารถหมุนได้ แล้ว สอง ท่อนเนี่ยก็จะหมุน ขยับไปก็แล้วแต่ว่าจะขยับยังไง แต่มันจะต้องเชื่อมตรงกลางด้วย torsional spring หรือ spring แบบหมุนนะครับผมแล้วผมก็ทำการใส่โหลดตรงนี้ด้วยแรงบิด tau เนาะแล้วก็ทิศทางเนี่ยก็คือเหมือนกับมันให้ดูนะครับเหมือนกับมันจิ้มเข้าไปในกระดานเนี่ยก็คือตามตามแนวนี้เลย จิ้มเข้าไปในกระดานตามแนวนี้เลย ดังนั้นเราจะเริ่มต้นยังไงดี ก็คือไอ้ตัวมวลตัวนี้มันไม่ได้ติดอยู่กับพื้นแน่นอน มันติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่มีอะไรบางอย่างกระทำกับพื้น เพราะฉะนั้นต้องวาดพื้นหรือวาด ground ก่อน ถ้าผมจะวาด ground จริงๆ ผมก็ ลักษณะคล้ายๆกับ ground ของไฟฟ้าก็ได้นะครับ ไม่ต้องวาดให้แตกต่างกันมาก ถัดไปก็คือเราจะมี เราจะมีแบริ่งอยู่ สอง ตัวถูกไหมครับ ที่ยึดติดอยู่กับ ground เพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนกับมี damp สองตัว ผมก็วาดเป็น damp สองตัวไป ติดอยู่กับ ground โอเค ซึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ไอ้ไอ้ไอ้ความฝืดที่มันเกิดขึ้นก็เหมือนกับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันกระทำกับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือไอ้ตัวแท่งทั้งสองนั่นแหละ ซึ่งแท่งทั้งสองก็จะมี inertia ที่แตกต่างกัน ผมก็วาดเป็น inertia เจ หนึ่ง ตรงนี้ แล้วผมก็วาดเป็น inertia เจ สอง ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ความเฉื่อยทั้งสองเนี่ยหรือแท่งทั้งสองเนี่ย มันต่อกันด้วยสปริง เพราะฉะนั้นผมก็จะเชื่อมด้วยสปริงตรงกลาง โอเคไหมครับ เราก็เลยได้ออกมาอยู่ในลักษณะวงจรประมาณแบบนี้ แค่นี้ไม่พอเราใส่แรงบิดเข้าไปด้วยตรง เจ หนึ่ง นะครับ คือ inertia ที่ หนึ่ง ผมก็ต้องใส่แรงบิดเข้าไป เป็นบวกนะครับ เป็นบวก เพราะว่าทิศทางของผมผมบอกชัดเจนว่ามันเป็นบวก นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น tau เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นลูกศรเข้าไป เราก็ถึงการแก้แล้วว่าสมการที่เราจะได้จากวงจรเนี่ย เราจะใส่อะไรบ้างนะครับผมเขียนตัวแปรให้ ผมเขียนค่าคงที่ให้หมดก่อน อันนี้ บี สอง เอ็ม เค อ่ะ ลำดับถัดไปก็คือหาเครื่องหมายบวกลบ ซึ่งอันนี้ที่จริงเราตั้งได้มั่วเลย แล้วเดี๋ยวสมการมันจะเปลี่ยนตามเอง แต่ว่าถ้าสมมติผมทำเนี่ยผมจะให้ตรงนี้เป็นบวกลบ ผมจะให้ตรงนี้เป็นบวกลบ พอผมให้ตรงนั้นเป็นบวกลบเนี่ย ผมก็ ใช้ลูกศรชี้ทิศทางของแรง นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แรงไปทิศทางไหนแต่ว่าถ้าผมกำหนดบวกลบมาอย่างนี้แล้วแรงมันจะต้องบวกลบอย่างนี้แล้วก็บวกลบอย่างนี้ แล้วก็บวกลบอย่างนี้ บวกไปลบใช่ไหมบวกไปลบโอเค โอเค แค่นี้ก็สามารถเขียนได้แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดหลายไม่มีอยู่หลายสมการเหมือนกันแต่สมการหลักๆเนี่ยให้เราดูที่ inertia เรามี inertia อยู่สองก้อนเพราะฉะนั้นก้อนแรกเนี่ยจะเป็น เจ หนึ่ง คูณกับ d omega หนึ่ง dt แน่นอน โอเมก้าหนึ่งมาจากไหนผมก็กำหนดตัวแปรมาว่าความเร็วของก้อนเนี่ยผมจะเรียกมันว่าอะไรผมอาจจะเรียกว่าโอเมก้า A ก็ได้หรือโอเมก้า B หรือโอเมก้าไหนผมเรียกว่าโอเมก้าหนึ่งเพราะมันเหมือนกับเป็นก้อนที่หนึ่งเนาะอีกอันนึงที่เดี๋ยวจะมีก็คือเป็น เจ สอง คูณกับ d omega สอง dt ตัวนี้จะเป็นเกิดตัวนี้จะเกิดจาก inertia ของก้อนที่สองนั่นแหละนะครับอ่ะก้อนแรกนะครับ จะต้องกับเท่ากับแรงทั้งหมดที่กระทำซึ่งแรงทั้งหมดที่กระทำเนี่ยก็ดู node ตรงนี้แล้วดูว่ามีเส้นตรงไหนบ้างทั้งหมดมีอยู่สามเส้นด้วยกันซึ่งเส้นแรกเนี่ยเป็นบวกบวก tau ก็เป็นบวกเส้นที่สองเป็นลบเพราะมันออกมาใช่ไหมครับก็เป็นลบด้วย แรง damp ตรงนี้นะครับถ้าใครทำถนัดแล้วเนี่ยอาจจะแทนค่าเลยก็คือเป็น บี หนึ่ง คูณกับ ความเร็วที่เป็นบวกลบด้วยความเร็วที่เป็นลบซึ่งก็คือโอเมก้าหนึ่งลบด้วยศูนย์ ก็เขียนทีเดียวได้เลยไม่ต้องไปเขียนบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งนะครับผมหรือจะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้มันก็มันก็ไม่ต่างกันเพราะมันเป็นการจำลองเฉยๆนะครับยังไม่ได้แก้อะไรจริงจัง อ่ะคราวนี้ถ้าอีกแรงหนึ่งมันจะเป็นบวก ก็คือบวกตรงนี้ บวกด้วย tau s นะครับ ก็คือ แรงบิดที่เกิดจากสปริงแล้วเราก็รู้ว่าไอ้แรงบิดที่เกิดจากสปริงเนี่ย เขียนอยู่ใน differential form นะครับก็คือรูปแบบของ derivative ได้ก็คือ k คูณกับ โอเมก้าสองอ่าเกือบผิดแล้วอันนี้โอเมก้าสองลบด้วยโอเมก้าหนึ่ง อย่างเงี้ยถึงจะถูกเพราะว่าบวกก็ลบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นบวกกับลบตรงนี้ผมก็ลองดูว่าโอเมก้าตรงเนี้ยผมตั้งชื่อมันว่าอะไรตรงเนี้ยผมจะตั้งชื่อมันว่าโอเมก้าสองตรงนี้ผมจะตั้งชื่อมันว่าโอเมก้าหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็ดูว่าโอเมก้านี้เป็น โอเมก้าสองนี้เป็นโอเมก้าหนึ่งก็โอเค อันนี้ตั้งชื่อก็เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่มันติดกับ ground เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ นะครับผม ความเร็วของเส้นเนี่ยตรงนี้จุดเนี้ยจะเป็นศูนย์หมดเลย โอเคถัดไปนะครับก็คือ เนี่ยแหละไอตัว เจ สอง คูณกับความเร่ง นะครับของของของไอ้ก้อนที่สองเนี่ยแหละ อ่ะมันก็จะเท่ากับแรงบิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งมันชี้ออกหมดเลยก็เป็นลบฉะนั้นลบตัวแรกก็คือลบด้วย tau s ใช่ไหมก็คือแรงบิดที่เกิดจากสปริงใช่ไหมครับอ่าถัดไปก็คือลบด้วย แรงบิดที่เกิดจาก damp ตรงนี้ ซึ่งถ้าคำนวณจริงก็คือ บี สอง คูณกับบวก ความเร็วที่เป็นบวกลบด้วยความเร็วที่เป็นลบ ความเร็วที่เป็นบวกคือโอเมก้าสอง ความเร็วที่เป็นลบติดอยู่กับ ground เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นศูนย์ ก็จะได้ตรงนี้ออกมา เรามี dependent variable คือตัวแปรตามอยู่ก็คือมีโอเมก้าหนึ่งเป็นตัวแปรตาม มี tau s เป็นตัวแปรตาม มีโอเมก้าสองเป็นตัวแปรตาม มี แค่นี้แหละ ครบแล้วมี สาม ตัวแปรตาม แปลว่า dynamic ของทั้งระบบสามารถเขียนได้อยู่ในรูปของ third order system ก็คือมี derivative อยู่ สาม ตัวนะครับผม แล้วก็คำนวณได้ได้เลย แต่บางครั้งเราก็อาจจะต้องการว่าตำแหน่งของเพลาหรือก้อนเนี้ยตรงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ นะครับ เราก็อาจจะเขียนอยู่ในรูปของ theta theta สองใช่ไหมว่า d theta สองเท่ากับโอเมก้าก็ได้ ก็กลายเป็นว่าเราเพิ่ม theta สองมาตัวหนึ่ง แต่สมการเราก็เพิ่มมาอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน ก็คือแบบนี้ถือว่าโมเดลครบแล้ว แล้วเราก็แค่แก้สมการทั้งหมดนี้เพื่อหา theta สองก็ได้แหละ นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกัน ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับที่เราเคยหามากเลย แต่จะสังเกตว่าเรื่องตำแหน่งว่าอันไหนบวกอันไหนลบหรืออะไรเงี้ยผมไม่ค่อยแคร์แล้วคือที่จริงจะสลับกันก็ได้ แต่ว่าสมการอ่ะมันจะออกมาแล้วมันจะมีลักษณะที่เหมือนกัน ใช่ไหมมันอาจจะผิดที่บวกที่ลบอาจจะไม่เหมือนกันแต่พอเราเอามารวมกันจริงๆอ่ะมันจะได้ออกมาเหมือนกันเป๊ะเลย